ห้าสิบสองวัน ห้าสิบสองเกร็ดธรรม Day thirty ก้าวต่อไป ไม่ว่าจะดีงาม หรือนักหนาสักแค่ไหน อดีตก็เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว อย่าไปเสียเวลา เสียอารมณ์ เสียศรัทธา เพียงเพราะเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ตกผลึกบทเรียนแล้ว ก้าวต่อไปอย่างผู้มีประสบการณ์ ที่มา การ์ดเพื่อนใจ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส อ่านโดย ฮิม อยธนา ขอบคุณครับ